ทรงผมแบบนี้ทำไมต้องทำและทำเพื่ออะไร วันนี้เรามีคำตอบให้คุณแล้วค่ะ ทรงผมที่โกนผมด้านหน้า แล้วไว้ผมเปียด้านหลัง เรียกว่าทรงแมนจู มีต้นกำเนิดมาจากแถบแมนจูเรีย แล้วก็แพร่หลายมาถึงประเทศจีนในศตวรรษที่ 17 ในสมัยราชวงศ์ชิง ทรงผมแบบแมนจูเป็นสัญลักษณ์การแสดงตกอยู่ใต้อำนาจของราชวงศ์ชิง ผู้ชายจีนทุกคนต้องไว้ทรงผมนี้ ถ้าทำผิดกฎถือว่าเป็นการทรยศ เป็นกบฏ โทษคือต้องประหาร